างด้านพี่นิพนธ์คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับ
ค่ะพี่นิพนธ์ทานอะไรอยู่คะ
พี่หมั่นไส้หุ้นตัวหนึ่งจังเลย
ตัวไหนคะ
มันไม่ยอมขึ้นกันกุลเนี่ยพี่เอาพี่เชียร์แล้วกันดูดิมันจะขึ้นไหม
5 บาท 10
5 บาท 5 บาท 50แล้วกันมีไหมดูดิกันกุลแนวโน้มขึ้นนะฮะ แนวรับ 4 บาท
โอเค
98
ค่ะ
แนวต้านผ่าน5 บาท 10จะไป5 บาท 14อ่ะแนะนำแล้ว
โอเค
เจ้าอย่าขายนะเจ้าอย่าขายนะแนะนำแล้วนะห้ามขายนะ แนะนำซื้อเก็งกำไรโอเคป่ะ จะได้
ถ้าจะหมั่นเคี้ยวจริง
ถ้าจะเหมือนจะได้หมดอาถรรพ์หมดอาถรรพ์
ค่ะไม่ไปสักทีใช่ไหมคะ
อาถรรพ์หมายเลข5
โอเคเอามารอลุ้นกันค่ะ
เอาเจ้าอย่าขายนะขายด้วยสนิทรู้จักเลยนะอย่าเนี่ย
ฟังรายการเราอยู่หรือเปล่า
ล้างเลย ทำไมฟังจะใช่รายใหญ่เลย
ค่ะ
เมื่อเช้าก็ถือต่อนะครับ SCGP ยังไม่ถึง 64 66ถือต่อไปนะฮะ
ถือต่อนะ ค่ะ
ไอตัวสายใน X ตัวนึงก็ถือต่อไปยังไม่ถึงแนวต้านนะครับ
โอเค
พรุ่งนี้ก็ไปลุ้นกันกุดกันซื้อราคาปิดอย่าไล่แรงนะ
ค่ะ
เพราะว่าการเบรกต้องไม่มีวอลุ่มในขึ้น5ขึ้น5 นะครับ
อุ้ย
ขึ้น 5 นะครับ
พี่นิพนธ์จริงด้วยพี่นิพนธ์พูดแล้วอะไปแล้วอะ
นะ ไม่จะไปอะไรก็ถ้าเจ้ามันไม่ใจร้ายมันก็ไม่ลงหรอก
ไง อ๋อ
คือเจ้าใจร้ายมันก็ลง
<laughs>
โอ้หุ้น consolidate แบบนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 สัปดาห์นะ3 เดือนกว่าเนี่ยยืนอยู่เนี่ยนะยืนเนี่ยนะยืนให้คนเขาขายใส่ให้อยู่เนี่ยแล้วไม่ขึ้นเนี่ยนะ อันนี้กี่สัปดาห์เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เองนะ นี่14นะเนี่ย14 สัปดาห์นะกดสลับขึ้นก็ถูกต้องหมด V shape complex ก็ต้องไป เทคนิค ครับเว้นแต่เจ้าขายก็ไม่ไป เรามาจากนี่นะเรามาจาก4 บาท 24นะ
ค่ะพี่
เราจะไปต่อก็ดีถึงเวลาไปแล้วนะฮะ คือไปเถอะ
ไปเถอะ
หุ้นมันก็มีคนเขาเล่นกันไม่ต้องไปกลัวเรา ไป ชิวๆ
พี่นิพนธ์
เย้ พี่คิดว่ามันไม่มัน
โอ้นานๆจะเห็นพี่นิพนธ์อารมณ์ดีเลยเนี่ย
ไม่พี่หมั่นไส้มัน
ค่ะ
พี่มี research อยู่พอดีเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วดูใหม่ไหมดูใหม่ไหม
ดูใหม่ดูใหม่ค่ะ
ดูใหม่นี่ไง กันกุลแนวโน้มขึ้นอยู่
อ่า
ในขึ้น33คือขึ้นนะฮะ แนวรับนะฮะแนวรับไหนวะ
ไหนอ่ะ
อันนี้แนวรับ เฮ้ย
นะ
4.80 บาทแนวต้านแรก5.10 บาทก็ผ่าน5.10 บาทก็ไป5.44 บาทโอเคว่า
อืมผ่านแล้ว อืม
ก็ถูกไง
ค่ะ
มันนี่ไงก็มีเนี่ย research นักวิเคราะห์ทำอยู่เนี่ยเนี่ยเอาตัวไหนอะมีเต็มเลยเนี่ยอินทัชไหมเอา IRPC ไหมเบรกไปก็ไป4.75 บาทมีทุกตัว
แหน่
stop loss stop loss กันกุล stop loss 4.74 บาท
4.74 บาทโห
เห็นไหม หุ้นพวกนี้มันต้องให้พี่แนะนำ มันรอพี่อยู่
ไม่จริงเลยอ่ะมินิ <laughs> ชอบอ่ะ ไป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 
ไอ้มันถึงเวลาพี่รอมานานแล้วมันถึงเวลา
อืมดูดิ 5.20 บาท
เนี่ยรายย่อย รายย่อยรอทำกำไรอยู่จ้ารอเลยจ้ารอเลยจ้า รอเลยจ้ารายย่อยอ้าวคึกคักคึกคืน
มามามา
เฮ้ยบางตัวมันก็เชียร์ไม่ขึ้นนะ
อืม
บางตัวก็เชียร์ไม่ขึ้นนะแต่นี่เขา consolidate หลักของการ
ค่ะ
ยืนรับของไง
ค่ะพี่
เขาไม่ได้ขายของไงเขายืนรับของอยู่แล้วนานมากนานมากเดี๋ยว
ยืนรับของ 14 สัปดาห์
14 สัปดาห์เนี่ยนะมึงลงให้มึงรู้ไปเลย
อืม
ฉีกทฤษฎีทิ้งเลย ถูกไหมเล่นหุ้นต้องเล่นตามทฤษฎีนะเซ็ตก็ว่าไปแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ก็ยัง rebound อยู่ตราบใดถ้าไม่ ปิดไม่เกิน1631ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของการ ปรับฐานอยู่นะที่จะพูดตลอดนะว่ามันดีกว่านี้นะ
ค่ะ อืม
มันดีกว่านะเนี่ยมันดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นในตัวของเซตเนี่ย
ค่ะ
มันถ้ามันดีกว่าแสดงว่า มัน <laughs> มาหลายกลุ่มเข้าใจไหม
มาหลายกลุ่ม
มันมาหลายกลุ่มนะแล้วมันมีตังค์มันไม่ได้มาหลายกลุ่มแล้วมันมาหลายกลุ่มด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มาหุ้นใหญ่หุ้นเล็กก็มาหุ้น X ก็มาหุ้น X วันนี้ก็มาหลายตัวเลยใช่ไหม หุ้นพื้นฐานก็มา มาทุกกลุ่มมาทุกกลุ่มใครชอบกลุ่มไหนไปกลุ่มนั้น
กลุ่มนั้นก็มานี่
อันนี้ คุณจะ
ค่ะ
อะไรจุไรรัตน์เนี่ย ทำหน้าที่บอกให้แล้วนะบอกให้กับไปสักทีไล่ให้ละ
ใช่เลยไม่ยอมไปสักที <laughs> แสดงว่ามีคนอารมณ์แบบนี้เยอะเหมือนกันนะ
3 เดือนเนี่ยนะถ้าไปซื้ออะไรนะ โอ้นะถ้าซื้อแบงก์เมื่อ3 เดือนที่แล้วก็กำไรได้ 20-30%
กำไรนะอืม
นะฮะ แล้วมีอะไรเนี่ยหรือว่าเมากันชงอยู่ไม่ยอมขึ้นหรือไง
อ้าวไม่แน่นะ
ไปแน่สุดกินกันชงมากไปป่ะเนี่ยเลยไม่ขึ้นจริง
นะ กระชงหรือกระท่อมดี
อ่ะมาดูเป็นไร
ค่ะ
ว่าตามระบบไป
ค่ะพี่นิพนธ์
Z21 TT ก็ไม่ไปไหน ก็เห็นจริงๆ975 977แถมให้ด้วยนะฮะ
77
แพทเทิร์นก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะก็น่าจะประมาณนี้ไหม คือขาเนี่ยมันเขย่ง นุ้ยเนี่ยขาเนี่ยมันเขย่งถูกไหม ขาเขย่งขาเขย่งไม่ถึงว่ามันยก low นะเนี่ยไปยก low ขึ้น ไปยก low ขึ้นมันก็สามารถที่จะไป touch อันนี้ได้ ขึ้นใหญ่ตรงเนี้ยที่981 981หรือว่า984นะมันก็สามารถไปได้ต่ออยู่นะ แล้วมันขึ้นเนี่ยเราสังเกตว่ามันขึ้นกระจายกลุ่มอ่ะมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยวันนี้น้ำมันขึ้นไม่ใช่ ไอ้นู้นดูดีๆแบงก์ก็ขึ้นใช่ไหม
ค่ะใช่พี่
ค้าปลีกก็ขึ้น AOT ก็ขึ้นทุกกลุ่มมันขึ้นกระจายไงใช่ไหม พอมันขึ้นกระจายเราก็ต้อง หุ้นเล็กหุ้นเล็กก็มีหลายตัว หุ้นกลางก็มาหลายตัวใช่ไหม ไม่ถึงว่ามันเข้ามาเล่น
อืม
กันบ้านปูก็มานะฮะ IRPC ก็มาท็อปก็มาใช่ไหม
มันปู
OR ไม่มา
ใช่ค่ะ
OR เดี๋ยวลงไปจองใหม่ไหมลงไปจองหน่อยไหม
ไฟฟ้า
OR เนี่ย
อุ้ยโหดไปพี่นิพนธ์
เดี๋ยวกันกูจบแล้วก่อนแล้วค่อยเอา OR ขึ้น OR มันหนัก
ตามคิวตามคิว
XPG อย่าเพิ่งหุ้นจบข่าวใหญ่อย่าเพิ่ง
ค่ะ ยังไม่ซื้อนะ
พรุ่งนี้ถ้า5.40 บาท 5.50 บาท ก็ขายกันนะถ้าใครอย่าเล่นสั้นนะครับ
ค่ะพี่
แต่ถ้าใคร มาจากไหน stop loss ก็หลุดหัวไหนก็
อืม
ไปดูกันก่อน
พี่ตอบรอดูด้วยนะคะ
ดูนิดนึงตัว U ก็ไม่มีอะไรยังเป็น sideway อยู่นะครับ
ค่ะพี่ ดู
ก็ตอนเช้าๆเนี่ยถ้าหุ้นมันลงก็อย่าเพิ่งไป ขึ้นขายได้นะลงอย่าไปขายนะ
ค่ะ
ครับลงให้ดูอย่างเมื่อเช้าลงเนี่ยเห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ยถ้าใครเร็วๆนะ SCGP อ่ะแนะนำก่อนตลาดเปิดด้วยนะตาม research นะ
ค่ะ
แนะนำก่อนเลยนะปึ้งใครได้ก่อนเมื่อเช้าอุ้ยกำไร2 บาทแล้วใช่ไหม เมื่อเช้าเนี่ยเราจะมี QIQP แล้วเมื่อเช้าเนี่ยมันมี 4+1
อืมอืมใช่ทุกวันอังคาร
4+1 4+1 เสร็จปั๊บก็มาต่อเลย2เลยเข้ามา QIQP ทาง QIQP จะได้มีทุกวัน มีทุกวัน
<laughs> โอ้ใครเป็นลูกค้านี่แบบ
ไม่รู้ว่า
รอ
มันยากไงมันยากก็ต้องดูก็ต้องช่วย
ค่ะ
คือช่วยกันนะหนีเสือมาปอดจระเข้อุตส่าห์ตกงานมาหางานทำ
ค่ะพี่
มาเล่นหุ้นในตลาดตังค์ให้เขาอีกโอ้
ดีนะได้เจอพี่นิพนธ์นะ
OR ยัง OR ยัง OR แบบดูยังไม่ได้
พี่นิพนธ์อันนี้ได้ยังคะเอเจ
ขึ้นไปให้แล้วปกติ22ก็มันก็ขึ้นไปแล้ว 22
ทำไม ทำไมทำเสียงแบบนั้น
ก็นั้นก็ขึ้นไปแล้วนี่เนี่ยก็ปกติอยู่ 22มันก็ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะฟอร์มก็ยังดีอยู่
ค่ะ ยังดีอยู่นะคะ
ดี
โอเค
ทรงแบบนี้เขาเรียกว่ากราฟสวยแต่อยู่กราฟสวยข้างล่างกราฟสวยข้างล่างเนี่ย รอให้สวยข้างบนก่อนแล้วค่อยขาย
ค่ะพี่
นะครับห้ามถามอีกนะเพราะเดี๋ยวก็ไม่เล่น
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่เล่น แบบมันก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับก็น่าจะได้
ได้ ค่ะ
ก็มีเจ้าของนี่เจ้าของชื่อกองทุนฟื้นฟูอะไรเนี่ยแบมอ่ะ
แบมเหรอคะ อ๋อ
ถ้าไม่ เล่นขึ้นไปเดี๋ยวด่าให้
ต้องแบบสะกิดสะกิดอะไรเนี่ย
ไม่จะถามว่ามันจะเข้าตลาดมาทำไม เข้ามาแล้วเนี่ยมึงไม่เล่นเลยนะมึงก็อยู่นอกตลาดก็ได้ใช่ไหมแต่มันก็ฟังพี่เอกมันก็เล่น
ค่ะ
อ๋อครับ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 อยู่ตรงนั้นเลย
โอ
ก็เข้าตลาดมาระดมทุนไปแล้วใช่ไหม
้ ค่ะ
ถ้าไม่เล่นก็ออกจากตลาดไปได้ตังค์ไปแล้วนี่ใช่ไหม เข้ามาก็ต้องเล่นสิดูนิด แต่มันก็มีนะ รีเสิร์ชมีครบ400 <laughs> ตัว
โหมีเกือบหมดเลยนะคะพี่นิพนธ์
มีทุกตัวมีทุกตัว อ่ะก็ดูดีเนี่ยเห็นไหม
อ่ะดู
time frame day ก็ดูดีเนี่ยใช่ไหมเริ่มเป็นแท่งแล้วแต่เราดูวันนี้ volume มันยังไม่ใช่ใช่ไหม เนี่ย volume มันยังมันขาดที่ volume มันก็ยังเป็น sideway ต่อแต่ถ้าแถว18 บาทเนี่ยก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวทีนี้มันติดอะไร มันติดอะไรของมัน อันนี้ก็เชียร์ก็ยังไม่ขึ้นนะ
ค่ะพี่
แบบเนี้ยเชียร์ก็ลำบากเนี่ย เชียร์ให้ปากฉีกปากแบบก็ไม่ขึ้นเดี๋ยวดูก่อนนะมันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขาไม่ไปไหนอ่ะไม่ขึ้น
ไอเห็น ABCD มันนะมันยังทิ่มลงอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่มันยังลดต่ำอยู่เลยนะยังลงอยู่มันจะใช้เวลาที่แบบ consolidate อีกนานแล้วก็จะทำ lower low ใน time frame week เห็นไหมแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่มีสัญญาณซื้อใน time frame week แล้วนะโหแล้วกว่าจะมีสัญญาณซื้อใน time frame month ใช่ไหม time frame day ก็น้องแนงน้องแหนะวนไปวนมาวนไปวนมาอีกหลายรอบนะ
วนไป
พรุ่งนี้เข้าแบบครับก็มีติดบนอย่าเพิ่งฟังแล้วอย่าเพิ่งเข้าดิ
จะถั่วเหรอ
ให้เวลาให้มันไปก่อนนะให้มันแบบยกอะยกก่อนนะใช่ไหม
ค่ะอืม
แต่โดย week เนี่ย week มันต้องยก low ใช่ไหมไม่งั้นเหมือนจะเหมือนอันนี้ นะครับอะไรนะ S S S G อะไรนะ
อะไรตัวไหนคะ
ถุงมือ S T
S S T G T
S T G T
ใช่ไหม ใช่
ใช่เนี่ยนะตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเหมือนเนี้ยนะได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไม่รออ่ะไม่รอให้ยกอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยคือไม่ยกอ่ะไม่ยกอ่ะพอไม่ยกปุ๊บ <laughs> ลงล่าง
ตรงเลย
มันเป็นหุ้นที่เป็นขาลงกันต้องระวังมาดูไว้ตั้งจริงๆที่เค้ก
โอ้ย
คือเวลาซื้อหุ้นน่ะอย่าถอยซื้อถ้ามันยังไม่ยกนะ
ค่ะพี่
ขนาดนี้มันยกแล้วเนี่ยมันต้องยกระยะเวลามันต้องเป็นเดือนเห็นไหม เนี่ย38ใช่ไหมอันเนี้ยมันพยายามยืน38อยู่
ค่ะ
แต่ว่ารูปมันจะต้องไม่มีนะเนี่ย มันต้องให้มันยืนให้ได้ก่อนแล้วให้มันวกกลับอ่ะนะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ sto week ต้องวกกลับใช่ไหมคุณเห็น day ต่ำนี่ต่ำไปได้เรื่อยนะใช่ไหม
ค่ะพี่
พอใครไปเล่นหุ้นแบบนี้แล้วมันก็เสียเวลาจะซื้อหุ้นที่คิดว่าต่ำใช่ไหมเนี่ยดูเงี้ย73แล้วคุณมาซื้อ38อุ้ยมันถูกมันถูกมันถูกนะฮะ
ค่ะ
เหมือนในเนี้ยติดล้อใช่ไหมคือจริงกราฟมันไม่ยากหรอกนะฮะ มันไม่ยากยากกว่ากราฟก็คือดูว่าธุรกิจมันดีป่ะเนี่ยมันยากใช่ไหม เนี่ยดูเนี่ยมันยังทิ่มอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยนะเพราะคุณอยากซื้อหุ้นที่ต่ำไงใช่ป่ะ มันก็ต่ำมาเรื่อยต่ำมาเรื่อยเพราะ week มันยังไม่ได้ยกเลยอะนะฮะอย่างน้อย week ไหน week มันทำ low เห็นไหมเนี่ย
ค่ะพี่
อย่างน้อยระยะเวลาเป็นเดือนนะ week มันต้องไม่ทำต่ำกว่าทำ new low อะ เพราะหุ้นแบบนี้มันไม่มีทาง V shape หรอกเพราะมันไม่ใช่ commodity
ค่ะ
เดี๋ยวว่าทำ new low เรื่อยๆก็ถูกแล้วนะ
เดลต้า
ก็กราฟมัน
โอ้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อ่ะพี่นิพนธ์
อ่านไม่ได้กราฟ มันอ่านได้แต่เทคนิคมันดูไม่ได้เนี่ยมันลงอยู่ไหมเนี่ย มันลงอยู่นะแล้วจะให้เนี้ยอย่าให้
ค่ะ
time frame มันตัดนี่นะลงเอาตายเลยนะ ลงมาตายไปข้างเลยนะ
ไหล
เนี่ยไม่สวยเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่ไม่เงยเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่เงยใช่ไหม ใช่ป่ะอันนี้หักลงแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็ยังลงอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ
ยกไหมนะยังไม่ยกเลยอ่ะนะฮะ ใช่ป่ะอันนี้น้ำใหม่นะยกไม่ถึงว่าอันนี้ต้องยืนให้อยู่อันนี้เพิ่งหลุดมาใช่ป่ะก็ต้องยืนต้องกี่วีคต้องไปนู่นนี่นั่นเนี่ยกว่าตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ลงมาแล้วก็มายืนอันนี้เห็นไหมเนี่ยประมาณเดือนนึงนะเนี่ย ใช่ป่ะแล้วถึงขึ้นมาเป็นอันนี้ไงใช่ป่ะ
ขึ้น
อันนี้ลงมาทดสอบอันนี้ก็ยังไม่ถือนะไม่ถือว่าไม่หลุด290นี่ก็ไม่ใช่นะ
เดือน
คือต้องมาทำตัวฟอร์มของตัวเองนะโดยที่ไม่หลุด290นะหลุด290เนี่ยโอ้โห ตาย
ได้
ออกการคุณปิด5.20 บาทก็พวกเราแหละ
เห็นไหมล่ะ
พวกเราแรงพวกเราแรง
เล็ก
พวกเราแรง
พี่นิพนธ์พี่นิพนธ์หมั่นเคี้ยวทีนี่แบบโอ้โหปิดแบบนี้เป็นไงสวยไหมคะพี่พรุ่งนี้เราต้องระวังยังไงไหมอ่ะ
มันใช่มันเที่ยว ไม่ก็ต้องขึ้นห้ามันค่อยๆขึ้นแบบเนี้ยมันต้องไม่เบรกมันต้องไม่
ค่ะ
break volume เยอะ
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็ยืนแล้วก็ไต่ดันไต่ดันเรื่อยๆนะฮะก็ขึ้นไปวันละสมมติว่าขึ้นวันละ20 ตังค์สมมตินะ
ค่ะ
ขึ้นวันละ20 ตังค์ขึ้นไปเรื่อยๆ5 วันก็บาทแล้วใช่ไหม
ก็เยอะนะ ค่อยๆขึ้น
ขึ้นวันละ10 ตังค์5 วันก็50 ตังค์ใช่ไหม
ค่ะ
คนมันก็โลภไปไง
แล้วก็
ถ้าขึ้นแรงเขาก็ขายหมดแบบพวกนี้ถูกไหม คุณจะขึ้นแรงดิคุณก็ค่อยขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
โอ้ CBG ยังเลยอีกไก่เยอะเกิน
อะไรหรอ
KCE มาดู
KCE ย่อสุดหรือยังคะ
นี่พวกเรียนเนี่ยพวกนี้ไม่รู้เทคนิคเนี่ยนะไปเรียนกับพี่กระจังก่อนแล้วเดี๋ยว4+1มาเจอกัน ก็เดี๋ยวไปฟังพี่นิพนธ์พูดนิพนธ์พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ พี่กระจังเขาใส่พื้นฐานให้พี่จังเขาก็สอนไปถึง medium advanced นะใช่ไหม มาดูเนี่ยมันก็ยังทิ่มลงอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปซื้ออะไรมัน KCE เราก็บอกแล้วว่าไอ้นี่ให้รอซื้อใช่ไหม
ค่ะ
คุณต้องรออย่างน้อยเนี่ยคุณต้องรอให้ตรงเนี้ยอันนี้มันยังทำ low อยู่มันดูที่เนี่ยลงมาตรงนี้ใช่ไหม78 สลึงอันนี้มัน78เนี่ยมันยังไม่ยกใช่ไหม คือมันยังไม่กิ๊บไม่ต้องเอามันหรอกวีคยังไม่ยกเลยมันก็ยากใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องยืนพักอย่าลืมว่ามันขึ้นมา8-9 เด้งนะ 8เด้งนะหุ้น8เด้ง ขอยืนเนี่ยยืนเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้น่าเกลียดนะเนี่ย4 เดือนนะเท่ากับกันคุณเลย
โอ้โหซื้อขึ้น
แต่ขึ้นเด้งเด้งหลายเด้งมากกว่านะ
ค่ะ
ไหนๆมาแล้วก็ฮาน่าไปเลย
อ่ะมาทั้งกลุ่มเลย
จบไปฮาน่ามา
<laughs> ฮาน่า
หุ้นรอซื้อ ก็หุ้นรอซื้อเหมือนกันใช่ไหม หุ้นรอซื้อหุ้นกราฟสวยหุ้นกราฟเคยสวย นี่ยังดีอยู่นะนี่ยังดีอยู่ ได้ถึงไม่ตัดสัญญาณเนี่ยก็ไปลุ้นเอาตรงนั้นไอ้นี่ลงเห็นไหมไอ้นี่ลงใช่ไหม
อืม
ฮาน่าก็ลง ลงมาแล้วเป็นไง เนี่ย ยืนได้ป่ะ72 บาทเนี่ย ในระยะเวลาเป็นเดือนเดือนนะ 2-3 เดือนนะถ้ายืนได้ก็โอเคก็จบการลงถ้ายืนไม่ได้ก็หาที่ยืนใช่ไหม หาที่ยืนในสังคมให้ดีก็ไม่เป็นไร <laughs> ยืนไป ลงน้อยก็ขึ้นต่อได้เยอะเพราะพื้นฐานดี ลงเยอะก็ขึ้นยากก็ปรับฐานนานนะ ประมาณนี้ นี่ที่สุดยอดมันคือไอ้นี่
อะไรคะ
คนที่รำคาญนี่ เวียดนามนี่เห็นไหมวันนี้ก็ขึ้นอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องไปยุ่งกับใคร
อ๋อ อีวัน <laughs>
ไม่อยากเสี่ยงกับใครใช่ไหม
ค่ะ
ไม่อยากเสี่ยงไงขึ้นอีกแล้วนะ
ไม่ต้องถามบ่อยมันก็จะไปแบบของมัน
โอ้ยาม่าก็ลงมาที่เก่าเนี่ยก็ซื้อเพิ่มเข้าไปอีกใช่ไหมเนี่ย A B B ก็ทำ
ค่ะพี่
C C ก็ซื้อไปเนี่ย อันนี้ก็เริ่มยืนยังไงนี่ไงวีเขายืนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขายืนมาเป็นเดือนแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกี่วีคอะใช่ป่ะไม่ทำโลมากี่เดือนแล้วไม่ทำโลเนี่ยใช่ไหม
อ่า
เนี่ย1310นะมาตั้งกี่เดือนนะ133กี่เดือนแต่เขาเคยยืนปีหนึ่งนะ
จริง
เขาเคยยืนแบบนี้ปีหนึ่งนะ
โอ้
แล้วเขาก็ค่อยขึ้นแบบไป
ค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ย
นะ TFEX เหรอ TFEX ก็เป็นเล่นสั้นนะ เป็น swing trade นะคุณจีน TFEX ยังไงดีต่อ swing trade ครับ คือมันอยู่ในจุดที่ของหุ้นเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยเวลามันขึ้นมัน volume น้อยใช่ไหม
ค่ะ
คือมันอยู่ที่ว่าฝรั่งไม่มีของขายแล้วฝรั่งก็ long อยู่นะฮะแล้วก็ภาพตลาดที่พี่บอกว่าต่างประเทศมันจะลงเนี่ย แต่พี่บอกว่าไม่ต้องสนใจนะของเราเนี่ยให้ซื้อนะฮะเพราะพี่มองว่าของเราเนี่ยมันจะขึ้นในภาคของส่วนที่เป็นเรื่องของ domestic play ดีกว่านะฮะ มันจะไม่เกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยีนะก็หุ้นเนี้ยมันจะขึ้นไปทั้งเอเชียทั้งประเทศด้อยพัฒนาโอเคป่ะชัดไหม ก็ไปหาดูว่าหุ้นประเทศไหนด้อยพัฒนานะฮะก็คือหุ้นธนาคารหุ้นบ้านจัดสรรหุ้นแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไงเพราะว่ามัน คือเราเจอโควิดล่าสุดใช่ไหมคือในอาเซียนเนี่ยมันเจอสุดท้ายสุด มันไม่มีใครอีกแล้วกลุ่มไหนอีกแล้วที่ติดนะในประเทศใหญ่ๆมันหมดแล้วมันก็เหลือที่เรานะเพราะฉะนั้นประเทศพวกนี้ก็จะต้องฉีดเงินเข้าระบบ เหตุผลมีอยู่แค่นั้น เพื่อมา ทำ <laughs> ให้ราคาหุ้นมันขึ้นไป นะฮะแต่ขึ้นไปแล้วพื้นฐานมาทันก็ไม่เป็นฟองสบู่แต่ขึ้นไปแล้วพื้นฐานมันไม่ทันก็ฟองสบู่เกิดขึ้นที่นี่ครั้งหนึ่ง นะครับก็ขึ้นไปเพื่อพัง นะครับ
ค่ะ
คือทีเฟกทองคำ
ทองคำ
ก็เหมือนกันนะครับอย่าไปคาดเลยมาก เนี่ยแท่งแดงแล้วหนึ่งแท่งใช่ไหมเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าเพิ่ง short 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 อันเนี้ยเห็นไหม อันนี้ถ้า short มาเนี่ยก็ stop loss ข้างบน stop loss ยังเป็นอยู่1776เหมือนเดิม การชนะตัวนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องเป็นขาขึ้นนะฮะการตัดตัวนี้ก็ไม่ใช่จะเป็นขาขึ้น
ค่ะพี่
นะครับ แต่การลงมาครั้งนี้มันเหมือนกับการขึ้นแล้วมันมีโอกาสที่จะขึ้นแรง ลงแล้วมีโอกาสจะขึ้นแรงนึกออกไหม
ลงขึ้นไปอ๋อค่ะ
ลงเพื่อที่จะขึ้นได้ดีนะครับ
อืม
ท้ายนี้ไม่พังซะก่อนไม่หลุด1680ซะก่อนถึงเนี้ย
1680
1762นี่มันหลุดมาแล้วเห็นไหมเนี่ยมัน confirm ลงนะใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ก็ได้ดูตรงเนี้ย1763แล้วนี่มันปิด1749แล้วไงอันนี้ week เนี่ย อันนี้มัน confirm ลงนะ ครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ลงมันขึ้นไป มันก็ต้องลงมาอยู่ดีมันต้องลงมาทดสอบอยู่ดีตาม ไอ้นี่ไปใช้ดาวชูวีเล่นนะ แต่มันใช้ของ week อะ confirm แล้วจะมัน ไอ้นี่ขึ้นไปเนี่ยใช่ไหมทำ low อยู่ใช่ไหม ก็บอกได้ยังไงก็ลงมาที่1726แต่เราอาจจะโดน force sell ที่1,800ก่อนก็ได้ถูกป่ะแต่สุดท้ายมันก็ลงมา
ค่ะ
มันก็กลายเป็นเล่นสั้นเหมือนเดิม
เล่นสั้นค่ะ
ใช่ 4-5 เหรียญ10 เหรียญเด้ง short ย่อ long นะฮะเหมือนที่พี่พูดถึง
ค่ะพี่
TFEX อ่ะพี่ก็บอกว่ามันก็ถึง975นะแต่พี่คิดว่าเล่นในวัน เล่นจบในวันอ่ะคราวนี้ไม่ถึงว่าถ้าลองมาทำไงใช่ไหม คือลองมาถือได้นะ
ได้
ลองมาถือได้นะหรือว่าพรุ่งนี้เขาย่อลองก็ได้อะไรก็ได้ ก็ไม่ต้องไปดูดาวโจนส์ดูราคาน้ำมัน
อืม เป็นตัวแปรเลยนะราคาน้ำมัน
โอ้ STA เนี่ยถ้าดู STA เนี่ย การลงหุ้นลงลึกๆเนี่ยมันทำให้คุณผิดพลาดนะ เพราะคุณคิดว่ามันลงลึกแล้วมันถูกไงใช่ไหม
จะขึ้น
แต่ในทางเทคนิคของ STA เนี่ยนะ
ค่ะ
มันเข้าข่ายอันตรายนะ
ยังไงคะ
ก็เนี่ยมันลงมาเรื่อยเห็นไหมเนี่ยมันลงมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันลงเห็นไหมมันลงไม่เลิกอ่ะเห็นไหม
อืม
มันลงไม่เลิกแล้วก็ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ oversold ใช่ไหม ใช่ไหม ทาง frame day ก็ได้แค่เด้งแล้วก็ลงเด้งแล้วก็ลง นะ ถามพี่ไหมว่าเขาทำอะไรไหม อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
ยืนขาย
ยืนขาย
ขายไปเรื่อยแม่งหมดบริษัทอ่ะพูดเนี่ยไม่ใช่ยาง
ขายขายหุ้นแทนยางแล้วนะคะตอนนี้
ไม่ใช่ยางขายหุ้นมันเป็นพี่บอกแล้วไงว่ามันคือ commodity ไงเพราะว่าบริษัทนี้มันเป็น commodity มันไม่เหมือน เนยมันไม่ใช่ commodity นะ แต่อันนี้มันเป็น commodity มันขึ้นลงตามราคายางนะอะไรที่ขึ้นสุดๆเดี๋ยวมันก็จะลงสุดๆถูกไหม แต่มันก็คงอีกนานเนี่ยแต่มันยืนซึมลงนี่มันไม่มีเหตุผลนะ แล้วคนก็ไปถอยซื้อถอยซื้อเนี่ยเข้าใจว่ากระบวนการของราคาหุ้นเนี่ยเวลามันขึ้นไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้ติดตอนที่ขาขึ้นนะ ใช่ไหม เราติดตอนที่
ที่มันลง
ถอยซื้อตอนมันลงเราลึกคิดว่ามันถูก
อืม
เนี่ยแหละคนติดหุ้นเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่เทคนิค
ค่ะพี่
เราก็ไม่แยกประเภทหุ้นก็เลยไม่รู้ว่าหุ้นที่คุณซื้อมันเป็นหุ้น commodity ไงอย่างคุณซื้อเนี่ยคุณไม่รู้ว่าน้ำมันเป็น commodity ไงใช่ไหม เพราะว่ามันซื้อเนี่ยหุ้น commodity เนี่ยห้ามถอยซื้อนะต้องเดินหน้าซื้อ
เดินหน้าซื้อ
คือมันเดินหน้าแล้วเราค่อยซื้อ อย่าถอยเก็บถอยเก็บไม่ได้
ยิ่งถูกยิ่งเก็บ
เจอ ใช่ บ่นพอแล้วประมาณเนี้ย
อะไรอ่ะจะจบก็จบซะอย่างนั้น
เริ่มแล้วโอ้ ขึ้นเลย ตอนให้ซื้อเนี่ยยัง5.15 บาทอยู่นะปิด5.20 บาทก็ไร5 ตังค์
ค่ะ
ถูกป่ะ
ถูกค่ะพี่
short มาจาก1833คุณปิดก่อนไหม เพราะถ้าคุณเวนิกาคิดว่ามันไม่สบายใจอ่ะก็ปิดไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันไม่ควรไป
ค่ะ
follow short ตรงนั้นอยู่แล้ว
อ้าว
พี่ไม่เคยออกรายการไหนพี่บอกว่าให้ short ที่อยู่ข้างล่าง พี่บอกว่ามันจะลงไปแถว1827มันจะเด้งกลับขึ้นมาใหม่แถว1780 มันจะลงมา17อ่ะอ๋อ
หนึ่ง
short มาจาก1833อู้ ก็ ถือยาวก็ได้นะ1833โทษทีนึกว่า1733 1833นี่ ก็ เอายาวว่า เอายาวก็ถือต่อได้นะแต่ทนทิ้ง50จุดนะ แต่คนทนชนะนะ อาจจะวิ่งขึ้นไปใกล้ๆ1831แล้วลงมาใหม่อีกได้แต่สุดท้ายได้ 1,500 เนี่ยเข้าใจนะ
ก็คุ้มนะคะ <laughs>
ประมาณนี้แต่รอบนี้น่าจะนำหน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะพี่
ตกลงจบไหม
จบค่ะได้ค่ะจบกันได้ค่ะ
จบแล้วจบแล้ว
โอเคพี่นิพนธ์ขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับหลักสูตรหัวตูดพี่นิพนธ์นะคะเสาร์อาทิตย์ที่30ตุลาคมใครที่ยังไม่ได้จองรีบๆหน่อยนะคะ2วันเต็มๆนะสแกน QR code มาได้เลยนะคะหรือจะแอดไลน์ BLLMI นะคะมาสอบถามทีมงานได้เลยกับหัวตูด Powerful ค่ะ